น้องหมูหลุดจากท้ายรถกระบะก่อนถึงโรงเชือด ตำรวจช่วยอุ้มขึ้นรถแทบไม่ทัน เมื่อวานนี้เวลา 15:30 น.พี่ๆเจ้าที่ตำรวจจากตำบลควนลัง สภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ลงมาช่วยกันจับหมูน้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัมที่กระโดดออกมาจากรถกระบะมายืนอยู่บริเวณถนน บริเวณสี่แยกควนลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ขณะบรรทุกมาจากฟาร์มเพื่อไปส่งโรงเชือดที่อยู่ในพื้นที่บ้านหน้าควน ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ ตำรวจสายตรวจตำบลควนลัง ซึ่งกำลังขับรถกลับจากปฏิบัติหน้าที่ และมาเจอเหตุการณ์ดังกล่าวพอดี ก็ได้ลงมาช่วยกันจับหมูขึ้นรถ เพราะลำพังคนงาน2คนที่มากับรถกระบะเอาไม่อยู่ยกไม่รอด รายงานแจ้งว่ากว่าที่จะมีการจับหมูขึ้นรถได้ต้องใช้เวลาเกือบ 20 นาที เพราะตัวหมูหนักมาก และพยายามดิ้นส่งเสียงร้องไม่ยอมขึ้นรถกระบะ ซึ่งมีหมูอัดแน่นกันหลายสิบตัว แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นความพยายามของเจ้าที่ตำรวจ สามารถยกมันขึ้นรถได้สำเร็จจนได้